อันนี้มันออกม่วงๆอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ของเต้เหรอ
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ของพี่เอก
ใช่ป่ะ อ๋อไม่เต้เออสวยดีนะ
เดี๋ยวทำ
อันนี้ดีนะใส่อันนี้ดี
เอาไปเก็บไว้ด้วยกัน
เออเต้ใส่ไม่สวยก็ให้น้องไปเถอะ
จริง
ไม่ถึง
5 ปีแล้วอะ
ตัวไหน
โอ้น่า
ไม่เป็นไร
น้อง
เสื้อตัวนี้เหรอ
แต่ผมชอบนี่ไม่ให้
พี่ใหญ่
เป็นของที่ผมชอบ
เสื้อตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่แว่น
อ๋อแว่นสวยสวยใส่แล้วรับหน้าเลยอ่ะ
อ่ะตกลงไม่ให้เหรอ
ให้เธอะ
ฮะ
อย่าเอาเลยเอาอันอื่นเถอะ
อันนี้สวยอันนี้ใส่สวย
เลแบน3025ไปหามีหลายเฉดมากแต่เฉดนี้ไม่มีแล้วอ่ะมันไม่มีแล้วไง
พี่ใหญ่เต้บอกว่าอันนี้อย่าเอาเลยเดี๋ยวเต้ซื้อให้น้องใหม่
อันอื่นเหรอ เดี๋ยวไปหากันนะ
แต่สวยนะอันนี้สวย
แต่บอกไปแล้วจะไม่เจอมันอีกแล้วเนี่ย
อ้าว
ทำไม
พยายามหาที่เมืองนอก
ชาวซุ่มชาวซุ่ม
แต่ก็ไปฟิวเจอร์นะไปเดอะบางกะปิ
เฮ้ยทำไมฟิวเจอร์ไม่เจอพี่อ่ะ
ในเรื่องมา
เจอไหมล่ะ
ตำหนิได้ปะ
ซุ่ม ซุ่ม
กินข้าวไม่ลงเลย ใส่เต็มที่จัดเต็ม
ไอ้ทำไมฟิวเจอร์พี่ไม่เห็น
ผมไปยืนไกลๆนี่
โอ้โหแต่ฟิวเจอร์นะกว่าจะแทรกเข้าไปได้โอ้โห
ยากเลยพี่หนึ่งพี่ใหญ่
ฮะ
ยากใบไม่มองเลย
จริงจริง
รถอยู่
ใบไม่มองเลย
เนี่ยครั้งแรกไง
จริงๆป้าโบกป้ายไฟป้ามือเจ็บเลยอ่ะตอนนี้ป้าโบกป้ายไฟไม่ได้แล้ว
จะเอาพวงมาลัยไปให้มันโอ้โห
ใช่ ไปโบกได้ป้าใหญ่ให้ใบมองป้าใหญ่ป้าใหญ่ให้พวงอ่ะใบไม่มองเลยอ่ะ
โอ้ไม่มองเลยแต่พวกนี้บอกว่าเอาไปคล้องพี่บิ๊กแทนดีกว่าง่ายดี
แต่ใบไม่เคยเห็นป้าเพราะป้าแอบไปแพ้ใบยืนด้านแล้วป้าก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะใบก็ไม่น่าเห็นหรอก คนล้อมใบเยอะมาก
เห็นว่า
ตอนนั้นแหละครั้งแรกไงใบเหมือนกับว่าต้อง safe เหมือนกับหา safe zone อะหา safe zone
ไม่กลับบ้านแล้วนะครับ
ไม่กลัวบ้านหาย
โอ้โหใช่ติดกันเลย
ไปกลับบ้าน
ที่ฟิวเจอร์ใช่ไหมคะ
ที่ฟิวเจอร์
ใช่ใช่ที่ฟิวเจอร์
ป้าจะตื่นเต้นมั้งใบอาจจะ
ก็ปิ๊กอยู่ไหนอะ
ไปไม่รู้แฟนคลับยืนมองใบนะเยอะมากเลยอ่ะแล้วเขาไม่ถึง
อ๋อไปบอกว่ากลับบ้านเหรอ
ไม่ได้กลับบ้าน
อ๋อก็ต้องกลับบ้านไม่ใช่เหรอครับ
อยู่เว่นเลยอยู่เว่นนิดนึง
โอ้ไว้ว่านานนะไว้ว่าวันนั้น
ก็เพราะว่าจะ
นานบ้าอะไร
ไม่
ขนาดขั้นเทพในการแทรก
ถ้าใบเป็นแฟนคลับ5 คนเว่นแป๊บเดียวก็โอเคไงนี่มี50 คนเข้าใจปะ
เกิน
เออเขายังไม่ครบเลยอ่ะ
คนเยอะมาก
เขายังไม่ครบเลย
พี่ใหญ่
ที่ไปส่งที่รถอะที่บอกตะโกนรักไปอะเยอะแยะเลย
ดังนั่นเลย
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ตัวไม่มีแฟนคลับตาม
เหรอ โทษค่ะโทษไม่ให้ค่ะ
แต่พูดให้จบให้จบ
พี่จะเอาไปนั่งใจ